สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลายนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ กับเข็มที่เรามีนะคะ เรามีเข็มเบอร์ไหนเราก็ใช้ไปนะคะ แล้วก็ไหมที่เรามีนี่แหละค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตอนแรกเราก็จะทำขึ้นวงกลมก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเข็มเข้าไป ควักไหมขึ้นมา ขึ้นโซ่6ครั้งนะคะ และคอทอกับหลักแรกค่ะ ควักไหมมา ขึ้นโซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมา จะได้พอ1คอแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะนับโซ่3นี่เป็นหลักแรกนะคะ อันนี้คือหลักที่2พอ1คอ ลงไปควักไหมขึ้นมา ปลดและปลด เราจะได้3ครั้งแล้ว เราจะทำทั้งหมด16ครั้งนะคะ 3แล้วนะ 4 5 13 14 15 16 เมื่อครบ16ครั้งแล้ว เราจะคอทอกับหลักแรกนะคะ หลักแรกโซ่ข้างบนค่ะ โซ่ที่3อะค่ะ แทงเข็มลงไปเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านและโซ่1กั้นนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แถวที่2สีต่อไปค่ะ เราจะขึ้นระหว่างโซ่ตรงนี้นะคะ ระหว่างช่องอะค่ะ พันหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมา โซ่3พันหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ พอ1คอ ช่องนี้ จะทำแบบนี้5ครั้งนะคะ 3 4 5 เมื่อได้5ครั้งแล้ว เราจะนับโซ่3เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ 1 2 3 4 5 กับครั้งแรก เราก็จะถอดเข็มออกจากวงจากโซ่นี้ค่ะ แล้วก็มานับ 1 2 3 เสียบเข็มลงไปค่ะ แล้วก็ไปควักเอาไหม ขึ้นมา จะได้ลักษณะนี้นะคะ โซ่3ค่ะ 1 2 3 พันหัวเข็ม ข้ามไป2หลักค่ะ นี่นะคะ ข้ามไป2หลัก แล้วก็จะลงตรงนี้ พอ1คอ5ครั้งเหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้5ครั้งแล้วนะคะ เราก็ ดึงโซ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ถอดเข็ม แล้วก็มา จิ้มเข็มลงไปตรงหัวหลักแรกอะค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็ไปดึงเอาวงโซ่ตรงนี้ ขึ้นมาค่ะ เนี่ยนะคะ ลอดผ่านมาเลย ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำโซ่3กั้นค่ะ3เหมือนเดิม พันหัวเข็ม แล้วก็นับข้ามไป2หลักค่ะ นี่นะคะ 1 2 แล้วก็ลงช่องว่างตรงนี้เลยค่ะ พอ1คอ5ครั้งเหมือนเดิมค่ะ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ หลักสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ข้ามไป2หลักเหมือนเดิมค่ะ ลงช่องว่างนะคะ พอ1คอ5ครั้งค่ะ ถอดเข็ม แล้วก็จิ้มลงไปตรงหัวหลักแรกนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปคอทอกับ หลักแรกของเม็ดแรกอะค่ะ จิ้มตรงหัวเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ โซ่1กั้นล็อกค่ะ โซ่1ล็อก จะได้ลักษณะนี้ค่ะ สีต่อไปนะคะ เราจะขึ้นตรงระหว่างเม็ดนะคะ ระหว่างเม็ดเนี่ยที่มีโซ่3ที่เราทำโซ่ไว้อะค่ะ สอดเข็มลงไปแล้วก็ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม พอ1คอ พอ1คออีก1ครั้ง ตอนนี้เราจะมีโซ่3นี้เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำอีก2ครั้งก็จะรวมกันเป็น3พอได้3แล้วเราก็ทำโซ่กั้น1 2 2โซ่ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งก็ลงที่หลักเดิมเนี่ยแหละค่ะ ทำอีก3ครั้งค่ะ เมื่อเราได้3ครั้งแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่กั้น1ครั้ง แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ลงไปที่ช่องถัดไปค่ะ ไหมด้านหลังเราก็จะเก็บรวบเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เราจะทำ3ครั้งค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตรงมุมค่ะ เนี่ยจะเป็นตรงมุมนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะมี3หลักแบบนี้ แล้วก็โซ่1กั้น แล้วก็ข้ามตรงช่องถัดไปเลยค่ะ เราจะทำลักษณะเหมือนตรงนี้นะคะ จะทำลักษณะเหมือนอันนี้ 3 พอ1คอ3ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็พอ1คออีก3ครั้งในช่องเดียวกันค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วก็โซ่กั้น1ค่ะ แล้วก็ช่องถัดไปเลยค่ะ พอ1คอ3ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่1ค่ะ ลงช่องถัดไปค่ะ พอ1คอ3ครั้งค่ะ เมื่อได้3ครั้งแล้ว ตรงนี้จะเป็นมุมนะคะ เหมือนตรงนี้ และเหมือนตรงนี้ เป็นมุมเราทำโซ่2ค่ะ พอ1คอ3ครั้ง จะได้ลักษณะนี้นะคะ โซ่หนึ่งกั้นค่ะ ช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งกั้น พอหนึ่งคอ3ครั้งค่ะ จะได้แบบนี้ โซ่สองค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตรงมุม โซ่หนึ่งกั้นค่ะ ช่องถัดไปค่ะ ช่องสุดท้ายแล้ว พอหนึ่งคอ3ครั้งค่ะ และโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็มาคอทอกับหลักแรก โซ่ที่3ข้างบนหัวนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ จิ้มลงไป ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านเลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ และเราจะทำสีต่อไปเลยค่ะ เราจะขึ้นตรงมุมนะคะ ที่มี2กลีบในช่องเดียวเนี่ยค่ะ ตรงมุม โซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงตรงเดิมค่ะ ควักไหมขึ้นมา ทำอีก1ครั้งค่ะ เราจะได้แบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ เรานับเป็น3หลักนะคะ 1 2 3จะได้ลักษณะนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มและช่องถัดไปเลยค่ะ พอ1คอ3ครั้งในช่องเดียวนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ ลงช่องถัดไปเลยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ โซ่หนึ่งกั้นค่ะ ตรงมุมทีนี้มาตรงมุมแล้วก็ทำมุมเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอ3ครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอ3ครั้งในช่องเดิม เนี่ยค่ะเราก็จะได้ลักษณะเป็นมุมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มลงช่องถัดไปเลยค่ะ พอหนึ่งคอ3ครั้งนะคะเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งกั้น ช่องถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะตรงมุมนี้เราจะทำขึ้นมาแค่หลักเดียวค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ทำโซ่3ค่ะ จะได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับชิ้นงานค่ะ ลงตรงนี้เลยค่ะ ควักไหมขึ้นมา เราจะรวมนับหลักแรก โซ่3เนี่ยเป็นหลักแรกนะคะแล้วก็หลักที่2และพันหัวเข็มลงอีกครั้ง ควักไหมขึ้นมานี่เป็น3หลักแล้ว โซ่หนึ่งกั้นค่ะ ข้ามช่องถัดไปเลยค่ะในช่องถัดไปเลยนะ พอหนึ่งคอ3ครั้งเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ3ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งกั้นแล้วก็ลงตรงมุมค่ะมุมก็ทำเหมือนเดิมค่ะ2กลีบในช่องเดียวเหมือนเดิม พอหนึ่งคอ3ครั้ง แล้วก็โซ่2แล้วก็ลงช่องเดิมอีก3ครั้งค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ช่องถัดไปเลยนะคะ พอหนึ่งคอ3ครั้ง โซ่หนึ่งค่ะช่องถัดไปเลยค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอในช่องถัดไป3ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายโซ่1ครั้ง แล้วก็พอ1คอลงตรงหัว โซ่สุดท้ายตรงมุมนี้เลยค่ะ นะคะ จิ้มเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ตัดไหมค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ลงตรงนี้เลยค่ะ ลงตรงหลักแรกนะคะ เราจะพันเอาสองเส้นนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ ลอดผ่านไปเลย 1ครั้งแล้วนะคะ ที่เราควักขึ้นมา แล้วก็ทำอีก2ครั้ง แล้วพันหัวเข็ม ลงตรงนี้เลยค่ะ ที่เดิมค่ะ พันหัวเข็มลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็น3ครั้งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พอได้3ครั้งแล้วเราก็โซ่1ครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงช่องถัดไปค่ะ เนี่ยค่ะ ลงช่องถัดไปเลย 3ครั้งเหมือนเดิมค่ะ โซ่1กั้น และโซ่1กั้นนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ลงตรงมุมนี้ค่ะ พอ1คอ3ครั้งค่ะ เมื่อได้3ครั้งแล้วโซ่2ค่ะ โซ่2พอ1คอแล้วก็ลงตรงช่องเดิมค่ะ3ครั้งนะคะ โซ่1ค่ะ ช่องถัดไปเลยค่ะ เราจะทำทุกช่องนะคะ พอถึงตรงมุมครั้งสุดท้าย แถว เราก็ทำโซ่1แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะทำหลักเดียวเหมือนตัวนี้ค่ะ จิ้มลงไปตรงหัวหลักเลยค่ะ ดึงไหมขึ้นมา ปลดจะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ พลิกชิ้นงานกลับมาค่ะ พลิกชิ้นงานพันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงนี้เลยค่ะ ช่องเดิมนะคะ จะได้3หลักแบบนี้ค่ะ3หลักกับโซ่3ครั้งแรกนะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ช่องถัดไปเลยค่ะ พอมาถึงตรงมุมนะคะ โซ่1กั้น พอทำ3หลักเสร็จแล้วก็โซ่1กั้น เสร็จแล้วก็ พอ1คอตรงมุมนี้3ครั้งเหมือนเดิมค่ะ3และโซ่2กั้นค่ะ แล้วก็ลงช่องเดิมอีก3ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่1กั้น แล้วก็ช่องถัดไปเลยค่ะ ทำทุกช่องเลยนะคะ พอ1คอ3ครั้ง ช่องสุดท้าย โซ่1พันหัวเข็ม แล้วก็ลงตรงโซ่ตรงหัวมุมเลยค่ะ ดึงขึ้นมาแค่ครั้งเดียว แล้วก็ปิด แล้วก็โซ่1อีกทีค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ นี่จะได้ลักษณะนี้ ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ไว้คลิปต่อไปเรามาติดตามกันนะคะ ว่าจะได้ลายแบบไหนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ